ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สามนะครับ กระทู้ถาม กระทู้ถามสดของท่านเอกวินโชคประสบรวย เรื่องความคืบหน้าการดำเนินการห้องเรียนปลอดฝุ่นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนกรุงเทพมหานคร เชิญท่านเอกวินโชคประสบรวยถามได้ไม่เกินสามครั้งนะครับ แล้วก็ภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีครับ เรียนเชิญครับ
ครับผม ขอบคุณครับท่านประธาน ผมเอกวินโชคประสบรวยครับ สมาชิกสภากรุงเทพเขตราชเทวีนะครับ กระทู้ถามสดวันนี้ เดี๋ยวผมขอ รูปภาพขึ้นหน้าจอหน่อยครับ จะสอบถามวันนั้นเป็นวันที่หลังจากที่ผมได้แถลงเรื่อง ห้องปลอดฝุ่นที่สามารถใช้งบสปสช.ได้นะครับ แล้ว วันที่หกมีนาเพจกรุงเทพนะครับ ท่านผู้ว่าก็มีการนัดประชุม เพื่อให้กรุงเทพมหานครและสำนักงานเขตต่างๆสำนักพัฒน์ ได้เร่งจัดทำ โครงการใช้งบประมาณของหลักประกันสุขภาพ เพื่อทำห้องปลอดฝุ่น นะครับ จนวันนี้ เดือนกว่าๆแล้วเกือบสองเดือนแล้วผมจะสอบถามไปยังฝ่ายบริหารนะครับว่า ความคืบหน้าในการจัดตั้งโครงการ ห้องปลอดฝุ่นของ สำนักงานเขตห้าสิบเขตรวมแล้วศูนย์เด็กเนี่ย สองร้อยหกสิบห้าศูนย์เนี่ยครับ ตอนนี้มีเขตไหนบ้างแล้วที่ ตั้งงบสปสช.ซื้อเครื่องกรองอากาศเครื่องปรับอากาศ ที่สำนักงานเขตครับสอบถามไปยัง ท่านประธานผ่านไปยังฝ่ายบริหารครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเอกวิน คำถามที่หนึ่งครับ เชิญท่านผู้ว่าชัชชาติครับ
ครับกราบเรียนท่านสมาชิกท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับขออนุญาตให้ท่านรองสารนนท์รับผิดชอบสำนักพัฒน์เป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียดครับ
เรียนท่านประธานสภาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ เดี๋ยวขอเนี่ยขึ้นสไลด์นิดนึงได้ไหมครับ จะได้เห็นภาพรวม ก็ระหว่างรอนะครับ ก็คิดว่า การทำห้องปลอดฝุ่นก็เป็นนโยบายที่พยายามทำผมคิดว่าเราแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นอยู่ที่อยู่ในภายใต้ของอำนาจที่กทมดูแลก็คือโรงเรียนในสังกัด อันนี้ก็ได้ผ่านงบประมาณในปี หกแปด เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำส่วนที่ท่านสมาชิกถามจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ซึ่งอันนี้จะเป็น อยู่ภายใต้ของการกระจายอำนาจให้ชุมชนดูแลนะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครก็พยายามจะจัดทำงบประมาณมาตลอด แต่ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบก็จะมีข้อปัญหาเรื่องของสิทธิในตัว พื้นดินของของตัวศูนย์เด็กนะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยมี สองร้อยหกสิบสี่ ศูนย์นะครับ ก็ทั้งหมดแบ่งออกเป็น แปดร้อยหกสิบเจ็ด ห้องนะครับ ทั้ง แปดร้อยหกสิบเจ็ด ห้องเนี่ย ก็จะทำดำเนินการห้องปลอดฝุ่นอยู่ใน สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเป็นห้องปิดเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ไม่ได้มีเครื่องฟอกอากาศเนี่ย อันนี้ทำดำเนินการ เป็นห้องปิดเนี่ยมีทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบหก ห้องนะครับ รูปแบบที่สองก็คือเป็นห้องปิดแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้องครับ แล้วก็รูปแบบที่สามที่เป็นห้องปิดมีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็มีเครื่อง เอ่อเอ่อมีมีแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศหรือแอร์เนี่ยทั้งหมด สามร้อยสาม ห้องครับ ต่อไปที่ท่านสมาชิกถามว่า เอ่อพอดีเราก็พยายามหาทางออกให้กับชุมชนนะครับ โดยที่พอเราไม่สามารถตั้งงบของราชการได้เนี่ยก็ไปหารือกับทางสปสช.แล้วก็นี้เราก็ไปปลดล็อกเรื่องของการของงบประมาณกับทางกองทุนนะครับ โดยที่แต่ก่อนเนี่ยถ้าดูทางซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือสพดเนี่ยจะขอในนามกลุ่มประชาชนนะครับ ซึ่งจะมีข้อจำกัดก็คือจะจัดซื้อครุภัณฑ์เนี่ยได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยสามารถขอในนาม ที่เรียกว่าหน่วยงาน ที่สามารถมีอำนาจในการขอได้มากกว่าวงเงิน สองหมื่น บาทนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้แก้หลักเกณฑ์เนี่ยในช่วงอย่างที่ท่านสมาชิกเรียนก็คือตั้งแต่ช่วงปลายกุมภาพันธ์ต้นมีนาแล้ว นะครับ โดยที่ศูนย์สามารถขอได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเรามีการประชุมแนวดิ่งก็ขอ ให้ทางศูนย์เด็กเล็กทำความเข้าใจว่ามันขออย่างไร มีการทำเอ่อเรียกว่าเป็นตัวอย่างโครงการให้กับทางศูนย์เด็กเล็กเป็นผู้ขอเองนะครับ เพราะฉะนั้นครุภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้ตกเป็นของเขต แต่ว่าจะเป็นครุภัณฑ์ของศูนย์เด็กเองเลยนะครับ ปัจจุบันก็มีความคืบหน้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ครับที่ประสงค์ที่จะขอในตอนนี้นะครับ แล้วก็มีความคืบหน้าที่จะเขียนขอโครงการมาแล้ว เก้าสิบเจ็ด ศูนย์ สไลด์ต่อไปครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ สไลด์ต่อไปได้ไหมครับ อันนี้เป็นแบบฟอร์มที่เราให้รายงานมาทุกวันนะครับ อันนี้มาจากเมื่อเช้านะครับ ก็มีหลายเขตที่ขอมาแล้วเดี๋ยว คำถามที่ท่านสมาชิกถามว่าเขตไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ให้ทำเอกสารตามไปจากข้อมูลนี้นะครับ ก็ปัจจุบันมี เก้าสิบเจ็ด ครับ ได้ไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับ ที่ทราบมาคือศูนย์ เด็กแม่สมหวังครับที่เขตบึงกลุ่ม อันนี้ได้งบประมาณละก็กำลังจัดทำอยู่นะครับ ก็คิดว่าจะทยอยทำเพื่อให้ทัน ซีซั่นของฝุ่นหน้าครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการท่านศานนท์นะครับ เชิญท่านเอกวินคำถามที่สองครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน จริงๆผมมีคำถามเดียวนะครับก็ ก็โอเคได้ความชัดเจน ว่าหลังจาก ฝ่ายบริหารได้ประชุมแนวดิ่งก็มี เก้าสิบเจ็ด ศูนย์ที่ ทำเรื่อง ขอตั้งโครงการห้องปลอดฝุ่นมาแต่ผมอยากให้ฝ่ายบริหารติดตามนะครับ เอ่อโดยเฉพาะรองผู้ว่าที่กำกับดูแลเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีบางเขตก็ยังไม่ได้ขยับหลังจากที่ท่านประชุมแนวดิ่งไปนะครับแล้วก็ งบประมาณสปสช.มันก็ต้องรอ ในระยะเวลาหลายหลายเดือนนะครับจริงๆมีการประชุมทุกเดือนทุกเขตนะครับอยากให้ฝ่ายบริหารติดตามแล้วก็ขอบคุณฝ่ายบริหาร อีกครั้งหนึ่งที่ ได้ปรับ ค่า เอ่อเงินเดือนอาสาผู้ดูแลเด็กเพิ่มขึ้นนะครับ ครับยังไงก็ขอบคุณ ฝ่ายบริหารผ่านไปยังท่านประธานด้วยครับขอบคุณครับ